ดีก็อยู่กับผม Saza กันนะครับ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาแกล้งคนแต่อย่างใดนะครับ เราจะมาสอนรับวาคิวลี่โกนะครับ เป็นวาคิวลี่สีทองนะ โคตรสวย โคตรเท่ โคตรอันตรายนะครับ วิธีการรับเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกระโดดขึ้นไปตามบันไดล่องหนนะครับ จะมีแสงนำทางนี่ แล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นวาคิวลี่นะ รางวัลใหญ่นะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาสอนรับกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะ ทุกคนสังเกตแสงดีๆนะครับ นี่ก็จะมีแสงนำทางให้เรานะครับ แล้วก็กระโดดตามมันไปเรื่อยๆเลย นี่ ก็ง่ายๆนะครับวาคิลี่อันนี้ เดี๋ยวใครที่แบบชักช้าอะไรก็ลัดคลิปได้เลยนะ แต่ว่าอันนี้พี่จะแบบสอนโดดนะครับ เทคนิคการโดดก็ค่อยๆโดดไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะ มันจะมีจุดหักเหลี่ยมด้วยนะครับ นี่เห็นปะเราต้องไม่ต้องรีบนะ ถ้ารีบนี่แบบตกลงไปคุยกับรากมะม่วงเลยอะ ปั๊บโอ้โห ไอเด็กขี้อ่ะ ฝรั่งแม่งดื้อนะครับ มันชอบเบียดเราตกนะ นั่นนั่นมันมันมันขึ้นมาละ มันมันพร้อมที่จะ <laughs> คนตกเยอะอยู่นะ เห็นแบบนี้นะ <laughs> เออใจเย็นนะ ตกไปอีกแล้วหนึ่ง เราต้องใจเย็นนะครับทุกคน นี่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะชิวๆกัน รอรอแสงมาก่อน นี่แสงแห่งความหวังมาละ แสงมาละ นี่กระโดดไปเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะหักเหลี่ยมแล้วก็หักไปอีกรอบนะครับผม ปั๊บ เฮ้ย ต่อตัวไอ้หลัง นี่ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะมีแสงต่ออีกอันหนึ่งนะ <laughs> เห็นปะมันตกลงไปแล้วมันรีบนะครับ เราไม่ต้องรีบนะ คือแบบพี่เซียนแล้วอะครับ โดดแค่นี้ก็ชิวๆนะ ถามว่าทำไมพี่ไม่เอา ไอ ดี พี่มาเก็บ คือพี่เก็บครบไปแล้วนะครับ พอดีรีบอะ ง่ายๆเลยนะครับ โดดปั๊บปั๊บ ปั๊บ ชิวๆนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอแสงมาอีกรอบนะครับ เท่าที่ผมจำได้เนี่ย มันน่าจะให้โดดลงไปข้างล่างนะครับ นี่ เราก็รอนะครับ ไอ้พวกนั้นไม่กล้าโดดลงมานะ มันกลัวตก ส่วนเราไม่ต้องกลัวนะครับ ตามแสงไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่รีบไปก่อนแสงก็ <laughs> มึงอาจจะตกลงไปตายได้นะ ปึ๊บ นี่ถึงจุดละ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปนะครับ ปั๊บ ปั๊บ น่าจะใกล้ถึงอะนะ เท่าที่ผมจำได้ ตรงนี้ก็เดินลงไปชิวๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวตก จับ ชิวชิวจัด เดินลงไปอีก นี่ตรงนี้กระโดดปุ๊บ ก็จะมีแสงต่อเลยนะ ตรงนี้ นี่ใกล้ถึงละ นี่ก็จะได้แล้วนะครับ วาคิวลี่ฟรี สุดเท่สุดคูลนะครับ มันก็จะขึ้น achievement อยู่ข้างล่างเนาะ นี่สวยนะครับ สวยมากเลยนะ วาคิวลี่เนี่ย ใครบอกไม่สวยนะครับ อืม มันก็สวยนะของฟรีนะครับ นี่ achievement ขึ้นรัวๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีรับวาคิวลี่ฟรี ส่วนอย่างอื่น ช่องอื่นน่าจะทำลงนะ ส่วนพี่เนี่ย รีบทัน พอดีหิวคอนเทนต์นะครับ โทษที เอ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคน ก่อนจะไปนะครับ เราก็ต้องออกไปดูวาคิวลี่โชว์ก่อนใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวทุกคนว่าพี่แบบหลอกลวงอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับผมของก็จะเข้าตัวแบบนี้เลยนะครับ กดติ๊กปุ๊บ ก็จะได้เลยนะ โคตรเฟี้ยวโคตรเท่ ไปเดี๋ยวพี่ขอตัวไปรับของฟรีอย่างอื่นก่อนนะครับ